แทยังกล่าวชมลิซ่ารอบสอง เธอไม่ได้ดังแค่เกาหลีใต้แต่ทั่วโลกเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานี้เองครับหนุ่มแทยังแห่งวง Bigbang ที่เพิ่งเปิดตัวอัลบั้มเดี่ยวในรอบหลายปีอย่าง Down to Earth ก็ได้เป็นแขกรับเชิญในรายการ Count to Show ของทาง SBS Power เอฟ เอ็ม และก็ได้พูดถึงความสำเร็จผลงานชุดใหม่ของเขา โดยเฉพาะเพลง shoong นะครับที่ได้ลิซ่าสมาชิกแห่งวง Blackpink มาร่วมงานด้วยแทยังนั้นกล่าวในรายการ Count to Show ว่าดีมากเลยครับที่ผมได้รับผลตอบรับดีขนาดนี้ก็เพราะการร่วมงานกับลิซ่าขอบคุณมากที่มาช่วยผมนะหนุ่มแทยังนั้นกล่าวถึงศิลปินรุ่นน้องหลังจากนั้นครับแทยังก็ได้เล่าเรื่องความสัมพันธ์สุดพิเศษของเขากับลิซ่าเพราะตอนที่ลิซ่ากำลังออดิชั่นเข้ามาเป็นเด็กฝึกที่ค่าย YG Entertainment นั้นเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในผู้ที่ได้รับชมการคัดตัวครั้งนั้นด้วยเช่นกันแทยังนั้นกล่าวต่ออีกว่าผมไม่ได้ตั้งใจไปดูนะคือตอนนั้นผมกำลังนั่งทำงานอยู่ในสตูดิโอและได้ยินว่ามีเด็กจากประเทศไทยมาออดิชั่นที่นี่หลังจากที่ทำงานเสร็จผมจึงเดินลงไปดูการออดิชั่นด้วยคือผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเธอยังเรียนอยู่ชั้นประถมหรือชั้นมัธยมกันแน่แต่เธอมาจากประเทศไทยเพียงคนเดียวและมันก็ทำให้ผมรู้สึกขมขื่นใจอยู่หน่อยๆเพราะผมจำได้ว่าเธอร้องเพลง Baby ของ Justin Bieber และทันทีที่ผมได้ยินลิซ่าร้องเพลงนั้นผมรู้ได้ทันทีเลยว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องประสบความสำเร็จในวงการนี้อย่างแน่นอนเมื่อดีเจของรายการนะครับตอบว่าการที่ได้มาร่วมงานกับศิลปินรุ่นพี่อย่างแทยังนั้นก็น่าจะมีความหมายต่อลิซ่าเป็นอย่างมากด้วยเช่นกันซึ่งเขาก็ได้ตอบว่าผมรู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะเธอนั้นกำลังไปได้ดีมากๆเธอไม่ได้สร้างชื่อเสียงแค่ในเกาหลีใต้แต่ทั่วโลกเลยผมดีใจที่ได้เป็นสักขีพยานในความสำเร็จของเธอและได้เห็นเธอก้าวไปถึงจุดนั้นแทยังกล่าวมาต่อกันที่ข่าวนี้กันเลยครับบลิ๊งค์จะละลายลิซ่าเปิดเหม่งโชว์หน้าสดอ่าสมกับเป็นซุปตาผู้ทรงอิทธิพลจริงๆครับเพราะไม่ว่าเธอนั้นจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแสเป็นที่จับตามองไปหมดสำหรับศิลปินสาวอย่างลิซ่า Blackpink ที่ตอนนี้ครับชื่อเสียงของลิซ่านั้นโกอินเตอร์ไปไกลดังระดับโลกแล้วมีแฟนคลับรักและคอย support เธออย่างล้นหลามล่าสุดครับลิซ่า Blackpink เธอก็ได้โพสต์ภาพหลายภาพบนอินสตาแกรมของเธออวดความงามที่สง่างามของตัวเธอด้วยใบหน้าที่ไร้เมคอัพครับเรียกว่าทำให้เธอนั้นมีเสน่ห์อันโดดเด่นพร้อมกับสวมเสื้อครอปแขนยาวที่เผยให้เห็นทรวดทรงองค์เอวหน้าท้องที่เรียวเล็กในภาพอื่นๆนะครับจะเห็นได้ว่าไอดอลสาวชาวไทยขณะถ่ายภาพด้วยสายตาที่ยั่วยวนกล้องทำให้แฟนๆนั้นตกหลุมรักแบบถอนตัวไม่ขึ้นเลยละจ้าแม่งานนี้ครับต้องบอกว่าสาวลิซ่านั้นเธอขุดหลุมเก่งจริงๆจ้าเพราะทำให้แฟนๆนั้นตกหลุมรักเธออีกแล้ว อ่าไปต่อกันอีกสักหนึ่งข่าวครับลิซ่าเผยรอยสักตรงแขนขวาเหล่าแฟนคลับพากันสงสัยรอยสักนั้นคือรูปอะไรกันน้อทำเอาเหล่าแฟนคลับนั้นก็พากันคาดเดาไปต่างๆนานาหลังจากที่ลิซ่า Blackpink นะครับเธอได้เผยให้เห็นรอยสักใหม่ตรงบริเวณกล้ามแขนเล็กๆแขนขวาขณะกำลังเล่นคอนเสิร์ตที่เม็กซิโก ภาพนี้ครับของเธอนั้นจะขึ้นจอใหญ่แค่ไม่กี่วินาทีเอง แต่รอยสักที่เหล่าแฟนคลับนะครับเพิ่งได้เห็นกันเป็นครั้งแรกนี่แหละ ก็ได้สร้างความมึนงงสงสัยให้กับหลายๆคนเป็นอย่างมาก กับคำถามที่ครับว่ารอยสักเนี่ยคือรูปอะไรกันแน่ ซึ่งต่างคนนั้นก็พากันสงสัยกันยกใหญ่ จากที่แอดนั้นไปดูคำตอบของชาวบลิ๊งค์ในต่างประเทศมา บางก็บอกว่าน่าจะเป็นรูปภูตจิ๋วกำลังเต้นรำหรือเปล่า บางคนก็สงสัยว่าอาจจะเป็นผีเสื้อก็ได้ บางคนก็บอกว่าเป็นอักษรภาษาอังกฤษสักอย่าง ซึ่งก็มีแม้แต่คำบอกว่าเป็นต้นปาล์มด้วยซ้ำ ปัจจุบันนะครับก็ยังไม่มีการเฉลยออกมาครับว่า รูปรอยสักที่แขนขวาเล็กๆของสาวลิซ่านั้นเป็นรูปอะไรกันแน่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่ารอยสักที่แขนขวาลิซ่านั้นครับเป็นรูปอะไร ถ้ารู้บอกแอดกันด้วยเด้อ ต้องขอขอบคุณสำหรับ